ฝนตกพี่น้องเออ ตกลงมาแห้งๆก่อนนะ ไปเสียจิ๊บลงเลยนี่ เอาจิ๊บจิ้มลงไหวบ่แล้วก็เมื่อเอาเขาน้ำพี่น้อง มันตกไม้แห้งนี่น้ำมาเลยข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ได้หึง ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็มาแล้วเนาะคำมาตกแห้งๆ อยากไปงมหาโทรศัพท์เด้พี่น้องเอ้ยเสียดายโทรศัพท์ ป้องนี่ละ นี่นี่บ่เอจืออะไรป้องนี่ละ ที่โทรศัพท์บ่เอสัตว์ลงน้ำหันป้องนี่ละ จือขึ้นใจ ไรพี่น้องเอ้ยปลาหมดนี่เนาะ ไม่กับไปยามคงระเบาอะไรกับบ่ไรเนาะมากกว่า เจ้าตัวนี้ลงวันนี้ ก็ได้พักเมืองพ้นกันนะพอดีพ้นมากพี่น้อง ตกมาแห้งเลยนะ ไปสิเราจิบลงเลยเนาะ ม่วนได้พี่น้องเลยมันปลามันได้ปลามันถือพี่เนาะบ่คือที่ว่ายังมาม่วน โอ้ ที่คุณที่คุณได้เว้ย แม่เศร้าแล้วพี่น้อง นั่งนั่งดินพี่น้องเอ้ยมาจอบหน้าแล้วก็มานั่งดินตรงนี้เนาะเพราะว่าเทียงมาเอบ่มีเทียงถือไพ่ใหม่เรียบร้อย เลย มานั่งดินอยู่นี่พอดีฝนตกนี่เนาะ ถ้าฝนเช้าจะสิได้เมื่อ ก็ถือโอกาสมาจอบหน้าเลยพี่น้องเอ้ยมาไล่งวดเลยช่วยเลยเนาะมาเบิ่งว่า เขาน้ำไปจะได้พ่อได้เกี่ยวอยู่บ่ หากของบ่าวเอนี่สิได้เกี่ยวน้ำลังไอ้ดอน เพราะว่า เขาเล่านี่มัน อ่าแต่พ่วงนะพี่น้องเลยแต่ก็แต่พ่วงยังไงเนาะกบนะนะกำลังกบ อีกเดือนหนึ่งนี่ก็เลยเกี่ยวเดือนหน้านี่ ของบ่าวเอก็ซาอยู่เพราะว่าใส่ปุ๋ยบางอย่างเลยเนาะ ท่านใส่พร้อมเล่านี่ก็ชื่อว่าได้เกี่ยวกันพร้อมเรียพร้อมกันบ่จักเนาะ มันมาสาน้ำน้ำท่วมพี่น้องมาสิใส่มือได้กับน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมฝนตกเนาะก็เลยบ่ได้ใส่ นี่มาแล้วฝนมาแล้วพี่น้อง ตกไว้แห้งซะเพราะสิได้ปลาอีกเนาะ อ่าฝนมาแห้ง อ่ามาแล้วพี่น้อง เออตรงนี้นี่จะบ้า คันตกแบบนี้นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ปลาลง ปลาลงลอยพี่น้องไว้ว่าเอคอนเฟิร์มเนาะ โอเค ตอนนี้ฝนจะแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องเลย มวยลังไผ่เว้ย มาเสียเอาไปเอาจิ๊บลงกับพ้นแห้งดีพี่น้อง ตามันไหวอีกหน่อยหนึ่งเนาะจังสิไปเอาลงทิมไว้เพื่อว่าปลามันดักลงพี่น้อง ตกไม้แห้งก่อนนะ คันตกแบบนี้หอดมือแรกนี่กับ น้ำท่วมได้พี่น้องเลย ว่าจะได้เข้าเมื่อวานคือจะไปเข้าเลยเนาะ ฝนตกมื้อนี้ ฝนตกบางเพศนี่พี่น้องเลยแห้งแห้งเนาะ จนน้ำในไหหน้าเต็มหมดอะ น้ำในบางแห้งนี่โอ้น้ำกำลังมาพี่น้องเลยน้ำพุน้ำพุ ก็เลยเอาจีบลงเนาะ ก็เลยมายามให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิถืออยู่บ่เพราะว่าน้ำใหม่ๆมันมันตื่นปลามันตื่นน้ำพี่น้อง โอ้ยแสดงว่านี่นี่มีได้นี่ เห็นเราเอามาก่อน เพิ่นเอาลงให้บ่เอ อืม ในของนี่ก็มีได้นี่ ไปเนี่ยสิยามให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิถืออยู่บ่ จะได้ยามห้องปลาไหลซ้ำ อึ๊บ ขี้ฝุ่นร้ายนั่นเนี่ยน้ำมาไว้ไว้ น้ำเป็นสีแดงพี่น้องเลย น้ำพุเนาะ นี่ กำลังมาอะไรนี่ มือแรกนี่ปลาลูกลงเลยพี่น้องมือแรก ขนำแบบนี้นี่ เดี๋ยวไปคอโตดึงก่อนเพราะว่าบกล้าเอาโทรศัพท์ออกไปเนาะ บ่าวเอดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสียวเว้ยเอาโทรศัพท์ลงมาอันนี้นี่ อึ๊บ มีขากล่องถ้ามีขากล่องต่างกล่องต้องต่างได้หรือว่ามากสองคนพี่น้อง ให้ผู้หนึ่งถือให้เนาะ โอ้น้ำแห้งดีป่ะน้ำแดงอีดีป่ะ น้ำพุนั่นแนวนี่แดงเนี่ย อู้ปลาคอน้อยปลาคอน้อยพี่น้อง ถ้ากินปลาคอน้อยตัวหนึ่ง โอ้มีอยู่ หักเบิ้งส่งมันคือสีข้าวเดียวแล้วหักกระเชียวลงนี่ เพราะว่าบ่เอยามให้พี่น้องเบิ้งเนาะ เบิ้งถอกนี่เบิ้ง ถอกนี่เลยซะขี้เงินบ่ได้ โอ้ปลาคอหน่อย ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง ใช่ละคือยังเห็นปลาเค็งอยู่นี่ โอ้ปลากระเดิดตัวหนึ่ง นี่ไปซ้ำ เออโอ้เดือดออก ไปกู เออตัวหนึ่งก็เอา โมมิโมมิพี่น้องเลย ต้องใช้ราคาเก่าลง เอายามแล้วก็เช้าลงขึ้นพี่น้อง ปไปอีกจักชั่วโมงหนึ่งเนาะประมาณสามสิบนาที นี่ น่ะมันโมลายมันลงง่ายอยู่ แล้วก็ทางมันบ่ยากเนาะมันไล่ลงเลย นี่ นี่ คือก่อกันนะ เออนี่คืออยู่ อืม จำ ต้องได้มัดไว้เนาะคันบ่มัดนี่มันก็สิ ไถขึ้นขึ้น อืม อยู่เลยแหละ บัดปากตัวนี้เขาก็เอาแช่น้ำพี่น้อง คันที่ดึงขึ้นได้นี่ก็ได้อยู่เนาะแต่มันโต่งขี้เหงื่อลายๆ มันสิเข้าจิบเนาะ ไม่ได้งาไผ่หรือว่างาหมอกงาไม้น้ำยัง มันก็สิเข้าเขาต้องเอาลงมันบิดน้ำเนี่ยนี่ เพราะว่างาไม้มันสิผุเนาะไม้มันตามสิผุมันก็ไหลกลายไปเลยขี้เหงื่อก็สิบ่ได้ เฮ้หลังไผ่ไป น้ำกำลังมาพี่น้องเลย ดูดิ น้ำแดงห้อยๆอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นครั้งต่อไปเนาะปลามันสีมานอยู่บ่ หากมาแรงนี่ลอยพี่น้องลอยส่วนลอยปลาลุกลงอีดี มันตื่นน้ำแนวนี้ มังมาเอมาอยู่เมื่อเช้านี่กับน้ำบ่มีสับบ่ไรสับค่อยๆเนี่ย มาวันนี้แห้งเป็นแห้ง โอ้ยตัวอยากเต็มหัวแล้วนี่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นต่อไปเนาะเพราะว่าห้าสีไหลอยู่บ่หากมาแรงนี่บ่เอเสไดมาเนาะมาเบิ่งปลาดุก มายามปลาดุกพี่น้องเพราะว่ากลางคืนนี่ปลาดุกลง คันมันถือก็สิโทษใส่เบาซุกเนาะได้ขึ้นมา ถ่ายคลิปมาดินมาอยู่น้ำมาอันนี้นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักเพิ่นว่าคันปลาถือก็สิโทษใส่เด้อ ไว้ก็เลยว่าเออเนาะ มาเป็นหมู่ผู้ดีมีหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้อง ไปเราลุ้นต่อไปนี่ก็สี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยานมันค่ำว่าสิยามจัก รอบนี้แล้วก็อีรอบหน้าเนาะจิ้มค่ำจังสิเดินทางเข้าเมื่อพี่น้องแล้วก็เบิ่งสถานการณ์เนาะคันมันไหลก็สิได้มาคันมัน บ่ไหลก็มาคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่ามาลองเบิ่งเนาะว่าน้ำมันก็ดังมาพี่น้องเอ้ยบางบ่เอมาไม่อ่าตอนทำอิฐน้ำบ่ทันได้ แห้งปานนี้ซ้ำมานอนประมาณสิบ ยี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยน้ำ ก็จะเต็มห้วยละ ฝนก็คือจังบ่ตกแบบ แห้งอยู่แตะบ่เฮิงพี่น้อง หักน้ำจักมาแต่ใส่หลายอีเนาะ ไปเดี๋ยวมาเฮารอลุ้นกันพี่น้องเลย นี่ น้ำมันดิ หลายเติบละ โอ้ น้ำแห้งเป็นแห้งเลย ขี้เหงื่อได้ดีพี่น้องเลย ที่งานมาเต็มอยู่ น้ำมันกระดังมา พอดีแต่ เสาะขี้เหงื่อมาใส่จิบ ว้าตัวขี้เหงื่อ อึ๊บ ใส่ ปูปลาหน้าหนาม มีแต่ปลาหน่อยให้ปลาซิวปลานี่พี่น้องเลย มือเห็นปลา มายามแล้วก็เสียลงขึ้นพี่น้อง ขี้เหงื่อลายดีเนาะ บ่จักงาใหม่บ่จักนี่อึกกระทึกอยู่ หนักใหม่ๆแล้วนี่มัน ขี้เหงื่อลาย ต้องเอานี่ก่อไว้ นี่ ประมาณนี้เนาะ กดมากระตกพูนมองทางโค้งมองมืดๆพูน ไปเดี๋ยวไปถอกเบิ่งว่ามันสี ละอีบ่เนาะมีเด็กโตอยู่บ่ เบิ่งส่งคือสิบ่มีหรอกพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อลายดีวะ โอ้รังไผ่ได้นี่ รังไผ่ก็ได้นี่ ถอกสนิทปะ ไป เดี๋ยวถอกกับพี่น้องเบิ่ง มันสิมานสิแมนอยู่บ่ ใส่คือมิดแท้ โอ้ฝนที่ตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ยผ้าหอมหับหับอยู่ ใส่ปลา โมมีปะ โอ้นี่ เราเห็นปลาเค็งตัวหนึ่ง พี่น้องเลย จังแม่นสาดบ่ถือบ่ถือก็เดียวหรอ เฮ้ยปลามีพอโต โอ้ ปลาคอตัวหนึ่ง มาถึงนี่บ่เฮ้ย ปลาเค็งตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องเลยโอ้ สัตว์ประมาณ มาถือมาถือ เมื่อดะ นี่แหละพี่น้อง ปลาเค็งกับปลาคอตัวหนึ่งปลาคอกับตัวใหญ่โอ้ ใส่ปลา มันหน่อยโหมันไง คิดว่าพุ่นยามพี่น้องเอ้ยนี่ แม่นในปลาคอนี่ เนี่ยเนาะมัดสำนีแหละปลา นี่สำไร นี่ เห็นป่ะ ไปสำนีแล้วพี่น้อง อืม ผ่าหอกนะพี่น้องเอ้ย คันตกมาแล้วนี่ก็ท่วมเลยนี่ พัวน้ำนี่ก็เต็มพังนะ ไปพี่น้อง เบสีทายามอีกวันหนึ่งแล้วก็สิเดินทางกลับเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบใบเพียงสำนีเด้อพี่น้องจะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก็ อย่าลืมมงโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยที่สำคัญนะเนาะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ได้จากการเมืองโฆษณาของทุกคนเนาะ แนวรุ่นต่อไปพี่น้องมาเฮาสิได้อีบ่พามาเอสิยามแล้วก็ สิเมื่อเนาะซิมคำ มืดสระแต่เสียถือหัวโคมถืออ่า แนวกินแนวอยู่แนวพอพอห่มมาเนาะพี่น้องว่า มาเลาะลุ้นกันว่ามันจะถือคือมือไหนอยู่บ่เนาะไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย